สวัสดีค่ะทุกท่านอาจารย์หญิงพามาเที่ยวพระธาตุท่าอุเทนนะคะ เป็นนครแห่งธรรมหนึ่งในเจ็ดของพระธาตุประจำวันเกิดนะคะ พระธาตุท่าอุเทนเนี่ยเป็นพระธาตุของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ อาจารย์หญิงก็เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็เลยมาไหว้พระธาตุท่าอุเทนค่ะนะคะ พระธาตุท่าอุเทนเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ภายในวัดพระธาตุท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ องค์พระธาตุเนี่ยนะคะ เป็นพระธาตุก่ออิฐถือปูนค่ะ เป็นผังสี่เหลี่ยม คล้ายกับพระธาตุพนมทีเดียว สร้างเป็นสามชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ เป็นอุโมงค์บรรจุของมีค่าต่างๆ ส่วนชั้นที่สองก็คือสร้างครอบอุโมงค์นะคะ ชั้นที่สามคือเจดีย์องค์ใหญ่ สูงประมาณหกสิบหกเมตรค่ะ ตามประวัติบอกว่าพระอาจารย์ศรีทัศน์เป็นผู้สร้างเมื่อพศสองสี่ห้าสี่นะคะ ใช้เวลาสร้างทั้งหมดหกปีค่ะ แล้วเสร็จในปีสองสี่ห้าเก้า แล้วเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์นะคะ ส่วนซุ้มประตูชั้นล่างขององค์พระธาตุด้านทิศใต้ทลายลงมา กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะแล้วเสร็จในปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ วัดพระธาตุท่าอุเทนค่ะ ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาตินะคะ พระธาตุท่าอุเทนนะคะ เป็นศิลปกรรมและปูชนียสถานสำคัญยิ่งองค์หนึ่งเลยทีเดียวค่ะ บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์นะคะ ซึ่งพระอาจารย์ศรีทัศน์ได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง ทุกปีเนี่ยค่ะ จะมีการนมัสการพระธาตุในวันขึ้น สิบสาม ค่ำถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ของทุกปีเลยค่ะ และพระธาตุองค์นี้นะคะ มีสิ่งที่ตรงกับเทพประจำวันศุกร์ ดังนั้นใครที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ก็แนะนำให้มาไหว้พระธาตุนี้ หาโอกาสมานมัสการพระธาตุแห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ จะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งอรุณเลยทีเดียวค่ะ